สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผ่านพ้นเทศกาลปีใหม่มาแล้วนะคะ
เออ
ก็ยังคงพบกันเป็นประจำในรายการอาจารย์หม่า WorldWide
อืม
ทุกวัน
อืมแล้วก็ มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับกับการเคลื่อนไหวหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะ
ค่ะ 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 เมื่อวานก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ
เออ เราทำ
การที่ป๋าบรรยายทำไซกีกันไปนะคะ
<coughs> นะอันนั้นก็คือเรื่องหนึ่ง
ก็ กำหนดครั้งหน้า
กำหนดข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คไว้แน่นอนก่อนอีกทีหนึ่งนะแต่รู้สึกว่าท่านอาจารย์จะมีโปรแกรมทำให้กับลูกศิษย์ที่มาจากเมืองนอกเพื่อจะมาไหว้ครู
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เรามีงานไหว้ครูวันที่
อ๋อ
2-3 กุมภานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวันที่
ใช่ค่ะ อืม
31 มกรา
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นวันที่ลูกศิษย์ที่มาจากเมืองนอกทั้งหลายเนี่ยที่จะมาไหว้ครูปีนี้ก็จะได้มีโอกาสทำแซกีกัน
เตรียมตัวกันมาล่วงหน้าเลยนะคะ
นะ ในถ้าอาจารย์เปิดโอกาสให้เฉพาะศิษย์ที่เมืองนอกอาจารย์เขาก็บ่นนะตอนนี้เขาเริ่ม เราไม่เรียกบ่นละเขากังวลแล้วกันป๋าว่าต้องเข้าใจอย่างนี้อาจารย์ใช้คำพูดหนึ่งดีมากบอกป๋าว่า อยากจะให้สื่อสารให้กับลูกศิษย์ให้เข้าใจว่า
ค่ะ
ความรุนแรงหรือความเสียหายที่เกิดจากดาวเก้าในยุคเก้าเนี่ย
อืม
มันเยอะแค่ไหน
อืม
นะเหมือนทุกครั้งที่เราพูดว่าอาจารย์ชอบมองเห็นอนาคตก่อนแล้วอาจารย์เขาก็มาย้ำมาเตือนพวกเราอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ อาจารย์หมาผู้มาก่อนการ
อาจารย์มาว่าไงนะ
มีคนตั้งฉายาไว้อย่างนี้ ค่ะ
อาจารย์บอกว่าให้ลูกศิษย์เนี่ยต้อง ตระหนัก
อืม
ไว้ว่ามันสำคัญ แต่อย่าตื่นตระหนก
อืม
นะต้องอาจารย์ใช้คำนี้หรือเปล่าโอ้โหจำได้เลยว่าลูกศิษย์ต้องรู้ต้องตระหนักให้รู้ว่า
อืม
ความรุนแรงความเสียหายของสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆในปีหน้าและถัดๆไปเนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหน
พูดง่ายๆว่าตระหนักแต่อย่าตระหนก มันเหมือนนี่นะป๋าเหมือนกับว่า เรารู้ตัวเองว่าเราอยู่ในบริเวณที่เป็นวงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire เพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่จะเกิดแผ่นดินไหวจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจริงๆแล้วมันมีตลอดเวลานะคะ
อืม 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 นี่ใช่
แล้วก็ ถ้าอย่างเช่นในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมตัวถูกไหมเขาก็จะมีตัวเซตแล้วก็ทางหนีที่ไล่ไว้เตรียมตัวนี่คือการตระหนักแต่อย่าตระหนก
อืมอืม อืม เตรียม
เพราะฉะนั้น
เขามีระเบียบ
เตรียมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะมาโดยไม่คาดคิดเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง
มีการซักซ้อม
เช่นเดียวกันนะคะ
อ่า
ในยุค9ก็คือเราอยู่ในห้วงเวลาที่มีความเสี่ยงอย่างยิ่ง
มันมีความผันผวนเยอะอย่างที่บอกว่า9เนี่ยโดยตัวมันเองมันไม่มีผลอะไรเลยกับเราเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่กับใครแค่นั้นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยท่านอาจารย์พยายามจะทำทุกอย่างที่บ้านภูเขาตอนนี้คือเพื่อดึงเอา9เนี่ยมาผูกไว้กับ8
เขาเรียกว่าเพื่อดึงให้8ยังอยู่แล้วเอา9มาเชื่อมเพื่อจะให้พลังของ8เนี่ยข้ามไปสู่ในยุค9ด้วย
มาเชื่อมกัน ใช่พอมันลากมาปุ๊บเหมือนกับมันตั้งต้นด้วยความดีใช่ไหมมันตั้งต้นด้วย8ทีนี้9มันจะเป็นยังไงก็ตาม
ค่ะ
สุดท้ายมันจะไปเสริม8
คือเราต้องอธิบายย้ำๆซ้ำๆกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหลังๆนี่บางทีเรามีสมาชิกใหม่เยอะนะคะ ดาว8เนี่ยเรานับว่าเป็นดาวมงคล
มงคลดาวขาว
นะคะเป็นดาว มงคลจะว่าไปมงคลสูงสุดและกันมีพลังสูงสุดเพราะว่าเป็นธาตุดินด้วยนะคะทีนี้ก็คือว่าพอดาว8เป็นมงคลแต่ว่าดาว9เนี่ยโดยตัวมันเองเนี่ยเขาเรียกว่าดาวช่วยเหลือ
ใช่ ใช่
จะ ไม่ได้มีผลคือเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้ส่งผล จะร้ายหรือดี มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปอยู่กับใคร
เขาจับคู่กับใครเนี่ยมั
ถูกไหม ค่ะ อืม
นเป็นความพิเศษของดาวซึ่งเราต้องเข้าใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมันไปจับคู่กับใครมันก็จะยิ่งมีอาการ
ทวีคุณสมบัติให้ดาวนั้นๆ
แข็งแรงถ้าแข็งแรงก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นเหมือน
ค่ะ อืม
ไปโดบมาแต่ถ้าอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยไอ้นี่เล่นกระทืบซ้ำเลย
ค่ะ <laughs> โอเคก็บอกแล้วว่าดาวช่วยเหลือ
นะ เพราะฉะนั้น ดาวช่วยเหลือ
ไม่ได้สนใจนะว่าจะเป็น ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลวค่ะช่วยหมด
ไม่สนไม่รู้หรอกใครจะโจรจะผู้ร้ายขอให้มันเป็นพวกกันมันช่วยหมดเลย
ค่ะ <coughs> เออ ค่ะ
ทีนี้พอถ้าเราไม่เตรียมก่อนเนี่ยพอ8ซึ่งเหลือลิบหลีแล้วเหมือนวูบสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
พอมันดับปุ๊บ8มันจะกลายเป็นอัปมงคล
<coughs> อืม
พอ8มันกลายเป็นอัปมงคลปุ๊บ ไอ้9เนี่ยมันก็จะมาลากเอาอัปมงคลไป ทีนี้มันก็จะยิ่งทวีความเป็นอัปมงคลเรื่อยๆเรื่อยๆ
หรือว่าถ้า8หมดพลังไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าดาว9เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับภาวะดาวประจำปีละ
ใช่อันนั้น
ปีไหน
ก็ส่วนหนึ่ง
ปีไหนดาวดีก็จะดีปีไหนดาวร้ายก็จะร้ายอย่างที่ท่านอาจารย์บอกว่าเพราะฉะนั้น
เนี่ย มันจะสวิง
ความผันผวนเนี่ยปีต่อปี
3 ปีนะบอกไม่เกินมันจะ
อืม
ไซเคิลมันจะขึ้นเหมือนไฟ
ขึ้นขึ้นลงลงเพ ราะว่าลักษณะนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคลิกของดาวธาตุไฟนะคะของธาตุไฟโดยเฉพาะ
ดาวกะใช่นะ มันไม่ใช่พวกเราผิดปกติ
คือเปลวไฟลุกแล้วก็ดับเปลวไฟลุกแล้วก็ดับเพราะฉะนั้นก็คือว่าใครที่เคยดีมาตลอดในยุค8เนี่ยยุค9ต้องเตรียมตัว
นะ ขณะวันก่อนเราไปตรวจอะ
ให้ดี อืม
38นะบ้านนั้นมี 38แต่ไม่เคยเรียนฮวงจุ้ยมาก่อนไม่เคยรู้จักอาจารย์มาก่อนเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขารุ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มร่วงแล้วแล้วเขาถึงมาเสาะหาแสวงหาอาจารย์ฮวงจุ้ยไง
อ๋อ
แล้วพออาจารย์เจอเนี่ยแล้วเขาไม่เข้าใจอ่ะอาจารย์ก็อึดอัดว่ามึงจะบอกมึงยังไงอ่ะ
<coughs> เออใช
คือถ้าเป็น่ลูกศิษย์ง่ายนิดเดียวมึงไปทำแซกีซะเปลี่ยนนามสกุลซะแล้วก็ดึงเอาพลังนี้ข้ามไปใช้ต่อได้มันก็จบแล้วแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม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 
แต่เขาไม่เรียนเนี่ยเราจะไปพูดกับเขาว่าเฮ้ย อย่างที่บอกอาจารย์ไม่ได้ทำมาเป็นพ่อค้านะถ้าคำนวณในทางธุรกิจมันไม่คุ้มอยู่แล้วอาจารย์ทำเพราะว่า
อืม ถูกต้อง ค่ะ
ความ เขาเรียกภาวะภูมิใจในตัวเองสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาทั้งหมดสิ่งที่ตัวเองสร้างมาทั้งหมดเนี่ย มันถึงณนาทีท้ายๆแล้วอ่ะก็สร้างด้วยความภูมิใจ
เขาเรียกว่าเหมือนที่อาจารย์เคยบอกว่าเป็นผลงานชิ้น masterpiece ความรู้ทั้งหมดที่สั่งสมมาเนี่ยอยู่ที่บ้านภูเขา
นะ
เป็นการเลือกสุดยอดชัยภูมิแล้วเป็นการผสานปรับเปลี่ยนคือ พูดจริงๆว่าเป็นงานเอกอะเป็นงานชิ้นเอกซึ่งถ้าเป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือสร้างเมืองเมืองหนึ่งถูกไหม
มันเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ แล้ว เมืองหนึ่งใช่หรือโอ้โหมันแล้วแต่ละอย่างมันไม่ได้นึกว่าอยากจะชี้ตรงนี้สร้างตรงนี้สร้างตรงนี้สร้างมันไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างมันมีขั้นตอนทุกอย่างมันมีเวลา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นภาพในหัวท่านอาจารย์ในการวาง master plan ของบ้านภูเขาเนี่ย
ค่ะ
ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยท่านอาจารย์เขามีโครงข่ายในหัวเขาอยู่แล้วว่า
อ
อันนี้ต้องเริ่มเมื่อไหร่อันนี้ต้องเริ่มเมื่อไหร่แล้วมันจะต้องทันเมื่อไหร่
ืม
อันนี้จะต้องใช้เมื่อไหร่
อืม
อ่ะเวลาไหนแล้วทุกอย่างมันจะลิงก์กันหมดเลยซึ่งเหมือนป๋าชอบแซวอะถ้าเราคนไม่รู้จักอาจารย์จะดูมีความรู้สึกเหมือนว่าบังเอิญบังเอิญแต่ถ้าเราอยู่กับท่านอาจารย์เราจะรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยอาจารย์ชี้บอกเราไว้ก่อนแล้วว่าอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทำตรงนี้อาจารย์จะทำตรงนี้อาจารย์ทำตรงนี้
อืม อืม
แล้วก็เป็นแบบนี้แต่ว่าเรื่องเวลาเปิดใช้เนี่ยเราบางทีเรายังไม่รู้อย่างห้องทองคำเนี่ยเสร็จแล้วเอ๊ะก็งงเอ๊ะทำไมอาจารย์ทำทิ้งไว้
ใช่ใช่ใช่ถูก
3 ปีแล้วทำไมไม่ใช้อ่ะอาจารย์ก็เพิ่งมาบอกว่าเดี๋ยวมันต้องรอเลิก
แล้วหลายๆที่เนี่ยนะกว่าท่านอาจารย์จะ ตัดสินใจว่าจะทำอะไรนะคะดูแล้วดูอีกดูอีกดูแล้วนะไปซ้ำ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 
ใช่เช็คหมด นี่คือความละเอียดละ นิสัยแบบนี้มันไม่ใช่
แล้วก็ไปมุมนู้นไปมุมนี้ไปมุมนั้น ทุกครั้งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการทำงานของท่านอาจารย์จริงๆนะคะบาง
ถูก มันคือนิสัยมันคือฝึก
มันเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในสายเลือดอยู่ในสายเลือดใช่
มาจนกลายเป็นลมหายใจแล้วอะ แล้วก็ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องฮวงจุ้ยนะเรื่องอย่างอะไรอย่างเราไปทัวร์อย่างเงี้ยเตรียมงานให้ลูกศิษย์
อืม
อย่างน้อยก็ต้องมี 2-3 รอบ เช็คจนมั่นใจว่าลูกศิษย์มาแล้ว
อืม ได้ความรู้ได้ประโยชน์กลับไป
ได้ความรู้ ได้ความประทับใจกลับไป
แล้วก็คุ้มค่าจริงๆอะไรแบบนี้นะคะอืม
อันนี้เราคุยกันมาเยอะนะก็เตือนด้วยความเป็นห่วงว่าเนี่ยแหละอาจารย์บอกแล้วว่าช่วงนี้ยังไม่รู้ก็เรียนให้รู้รีบๆเรียนซะแล้วก็อะไรที่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำรีรออยู่ก็รีบทำซะเพราะว่าสิ่งที่มันไม่รอเราคือเรื่องเวลา
แล้ว ว่า อืม
นะคุณอยาก
ถูกต้อง ในเมื่อ
ในเมื่อมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะคุณอยากให้ดอกไม้มันบานเนี่ยมันไม่ถึงเวลามันก็ไม่บานแต่พอมันบานแล้วเนี่ยคุณจะให้มันรอคุณมันก็ไม่รอบางดอกบานคืนเดียว
อืม
แล้วก็หายไปเลย
เช้าเช้าก็ไปเลยนะคะ
เพราะฉะนั้น พวกเราเลือกเอาเองอาจารย์บอกแล้วทำให้แต่ว่า อยู่ที่พวกเราแล้วว่าจะมาหรือไม่มา
เอาล่ะเราพ้น ปีใหม่ของสากลไปแล้ว
ทีนี้ก็มาตรุษจีน
ปีใหม่ที่จะรอเราอยู่นะคะก็คือตรุษจีน อ่า
เทปนี้สำคัญมากเลยก็ต้องมาบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะป๋ากำหนดไว้
ค่ะ เดี๋ยวกันนะ ว่า
การฝึกวิชาของปีหน้าเนี่ยเราจะเริ่มกันหลังไหว้ครูคือหลังวันที่
ค่ะ
2-3 กุมภาพันธ์เราจะเริ่มสตาร์ทฝึกวิชาวันที่4 กุมภาพันธ์
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีฝึกวิชาช่วงเดือนมกราคมนะ
ค่ะแต่ว่าปีนี้ตรุษจีนมาไวนะคะตรุษจีนมาไว
ตรุษจีน
วันที่ 20 คือวันจ่าย 21 คือวันไหว้ 22 คือวันเที่ยว
เที่ยวคือวันจริงอีก
22 คือวันตรุษจีนจริงๆนะคะ จะเป็นแรม 1 ค่ำเดือน 1
แล้วเผอิญวันนี้เดือนนี้มันโชคดีว่ามีแรม15ค่ำ
ทีนี้ จ้ะ ค่ะ อ๋อไม่อันนั้นขึ้น 1 ค่ำสิเนาะลืมไปขึ้น
ใช่
1 ค่ำเดือน 1 เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้มีแรม 15 ค่ำ
แรม 15 ค่ำ นะเพราะฉะนั้นพอมีแรม15ค่ำ <coughs> แล้วมันตรงซึ่งโดยปกติเนี่ยนะอันนี้เกิดจาก เขาเรียกอะไรนะ เหมือนคล้ายๆงานปีใหม่เราทำจนเป็นปกติ
อ๋อค่ะ
เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยเริ่มต้นจากป๋ากับตาโต
ค่ะ
พอเราไป
ไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะบังเอิญว่าไปตรงวันฝึกวิชาพอดีนะตอนนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะ
อยู่บ้านภูเขาพอดี แล้วเราก็ไปไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะว่าปีแรกก็มีแค่
ค่ะ
3-4 คน
ค่ะ
ปีที่2เราก็บอกเยอะหน่อย
30-40 ละ
40 คนละพอปีที่3ท่านอาจารย์จัดงานให้เลยทีนี้มาเป็นพันเลยนะเต็มลานหมดเลย
โอ้โห ค่ะ
นะแล้วก็พอปีนี้ปุ๊บเรามีงานติดกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีงานปลายเดือนอีกใช่ไหม
ค่ะ ใช
ท่านอาจารย์ก็เลยไม่อยากจะจัดงาน
่ ค่ะ
ซ้อนๆกันเยอะๆเดี๋ยวลูกศิษย์จะ
ค่ะไม่ อยากจัดงานใหญ่
ทีนี้ป๋าก็โอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่ได้ไหว้นะเพราะปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ไหม ไหนๆก็ไหว้แล้วท่านอาจารย์ยังมีไฉซิงยืนอยู่หน้าประตูนั่นอีกจะไม่ไปได้ยังไง
นะ เป็นเรื่องพระนี่ป๋าเฉยๆนะว่าที่บ้านภูเขาเนี่ยแต่เรื่องเทพเจ้าเนี่ย
ค่ะ อืม
ป๋าเชื่อว่าที่บ้านภูเขานี่ เทพเจ้าแรง
เออ
นะเพราะว่าเหตุผลที่ป๋ากับตาโตไปไหว้เนี่ยเพราะทุกปีที่ไหว้เนี่ยถูกหวยหมดเลย
ทำไม จริงเหรอ
จริง
อ๋อ
นะแล้วซื้อคนละที่ด้วยนะ
อ๋อเหรอ
นี่น้องๆที่ออฟฟิศก็รออยู่ว่า
เตรียมแล้วใช่ไหม
ว่ามาปีนี้พี่รอนจะไหว้ไหมเนอะอะไรเนี่ยนะเดี๋ยวเราก็จะมาไหว้กันนะเพราะฉะนั้น
โอเค โอเค ตายละ ปีนี้พอไหว้เสร็จแล้วต้องไปซื้อหวยมั้งเนี่ย
เนี่ยในคืนวันที่วันเสาร์นะในวันเสาร์
ค่ะเสาร์ที่21
21เนี่ยนะครับ เป็น
มกราคมนี้
มกราคมเป็นแรม15ค่ำด้วยนะครับเราก็ป๋าก็เลยขอท่านอาจารย์ว่า
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ขอเริ่มฝึกวิชาก่อนเป็นกรณีพิเศษได้ไหมเพราะไหนๆลูกศิษย์ก็มีส่วนหนึ่งที่อยากจะไปอยู่แล้วอาจารย์ก็อนุญาตโอเคเพราะฉะนั้นก็เราก็เลยว่าวันเสาร์ที่21เนี่ยนะเราก็จะมีฝึกวิชาอิสาสยะเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ แม่ประเดิมของปีนี้เลยนะคะ
ประเดิมเลยนะครับปกตินะเราก็จะเริ่มฝึกวิชาอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์กันประมาณสัก
ค่ะ
2 ทุ่มนะครับเสร็จหลังจากนั้นปุ๊บในเมื่อเราอยู่ที่นู่นแล้วเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียโอกาสตีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะตีหนึ่ง ตีหนึ่งค่อยเจอกัน
เราก็จะมาไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะกันนะครับ
ค่ะ ที่หน้าห้องอัญมณีนะคะหน้าบ้านอัญมณี
หน้าบ้านอัญมณี นะเพราะฉะนั้นใครที่
เดี๋ยวเราจะเตรียมของไหว้ไว้ให้แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะท่านใดที่อยากจะ
ไป มีอะไรของตัวเองนะช็อกโกแลต
เล็ก ใช่
ส้มเหรียญทองอะไรก็ว่าไป
ใช่
เดี๋ยวนั้นเรามาคุยกันต่อเนื่อง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสนใจอยากจะไปเนี่ยก็ต้องโทรไปจองที่รีสอร์ทต้องบอกนะตอนนี้ไม่มีใครจองเพราะว่ามันไม่ได้มีโปรแกรมฝึกวิชานะมันยังว่างอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ต้องรีบโทรไปจองตอนนี้เลยนะครับเราจะรับแค่เฉพาะที่พักเต็ม
อืม
นะแต่ถ้าที่พักถ้าพวกเราสนใจกันมากที่พักเต็มปุ๊บมันจะมี
ใช่จำนวนจำกัดเหลือเกิน
เอาประมาณ101ทีนี้ถ้าที่พักเต็มเนี่ยถ้าอาจารย์ก็เลยเป็นห่วงว่าเดี๋ยวลูกศิษย์ไม่ได้มาเนี่ย
อ๋อ
ก็จะกำหนดให้เอาเฉพาะบริเวณหน้าฟิตเนส
ค่ะ อืม
เวิร์กนั้นเล็กๆที่เป็นท้องมังกรนะ
อ่า
ให้กางเต็นท์ได้แต่ว่า
ค่ะเพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมีห้องน้ำห้องท่าพร้อมนะคะ
แล้วก็มันก็อยู่ใกล้ห้องอาหารเช้าด้วยนะเราก็จะให้กางเต็นท์แต่เต็นท์นี่จะเป็นพิเศษนิดนึงว่ามีอาหารเช้าให้แต่คุณต้องเตรียมเต็นท์ไปเองนะเราไม่มีให้
ใช่ค่ะ อืม อืม อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณก็ไปกางแบบสนุกสนุกกัน
อืม
คนที่กางเต็นท์ก็ได้ฝึกวิชาไปด้วยนะ
โอเค
แล้วก็ได้ไหว้เทพเจ้ากับพวกเรามีอาหารเช้าให้
ค่ะ ก็คือบริเวณที่หนึ่งคือท้องมังกร
ท้องก่อน
ค่ะบริเวณที่สองคือออนเซ็นไหม
ไม่
ให้ไหมไม่ให้เหรอ
เอาแค่นี้เองเอาแค่นี้รับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ต้องเยอะไม่อยากให้ใหญ่นะพี่ เพราะว่าใหญ่ๆไม่ไหวแล้ว
อืม
เอา สนุกสนุกแล้วก็เอาคนที่ตั้งใจจริงคนที่เคยไปไหว้เมื่อปีที่แล้วแล้วเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เขาโชคดี และปีนี้ทุกอย่างมันราบรื่นก็ตามธรรมเนียมนะบอกแล้วว่ากตัญญูเนี่ยสำคัญเราต้องไปไหว้แสดงความขอบคุณก่อนที่เราจะไหว้ครูนะ
อืม
แล้วก็ไปไหว้กันซะนะ
อืม
แล้วตำแหน่งนี้ขลังมากนะครับ
หึ
เทพเจ้า
พิสูจน์มาแล้วอ่ะ
พิสูจน์มาแล้วนะ
ก็ ท่านใดที่เตรียมตัวนะคะเตรียมตัวจะไปไหว้ไฉซิง ไหว้เทพเจ้าไฉซิงเอียะที่บ้านภูเขานะคะแล้วก็ไปฝึกวิชาด้วยนะคะ
ก็ ฝึกวิชาด้วย
ก็ติดต่อ
ไปที่รีสอร์ทของที่บ้านภูเขานะ
ด่วนเลยนะคะ
โทรไปหาโทรไปจองที่พักเขาเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครจอง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
แล้ว
เดี๋ยวนะหมายจะว่าอะไร
อะไรไปว่าอะไร ติ๊ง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 
ลืมเลยเนี่ย
<laughs> นี่
นี่เริ่มไปอัลไซเมอร์แล้ว
ไม่เป็นไรก่อนป๋าจะคิดได้นะคะไหนๆช่วงเวลานี้เนี่ยก่อน
เอ้าป๋าคิดออกแล้ว
เราจะว่าอะไรอ่ะว่ามารีบๆว่ามา
ไอ้คนที่ยังไม่ได้จัดการเคลียร์ยอดของกางเต็นท์หลวงตาสิรินะ
โอ้โห
รีบๆไปเคลียร์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะรีบไปทำบุญน่าจะประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน
อ่ะอ๋อ
น่าจะต้นเดือนกุมภา
กุมภาค่ะ
แล้วเดี๋ยวป๋าจะประกาศ
หลังวันไหว้ครูเพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวป๋าประกาศให้ทราบอีกทีนึง
จัดการเรื่องยอดที่ค้างมาตั้งแต่เดือนธันวาให้เรียบร้อยนะคะอืม
ถ้าคุณอยากจะทำบุญก็รีบแจ้งไปถ้าคุณอยากจะมาร่วมกิจกรรมของหลวงปู่บุญส่งก็รีบแจ้งไปนะเพราะว่างานของหลวงปู่บุญส่งจะมีวันที่
อืม ค่ะอ๋อ 26 ใช่
26 นะ 26 มกรานี้นะ
26จะเทศนาธรรมตอนเย็นนะคะส่วน27เนี่ยจะถวายสังฆทานกันตอนสายค่ะ
หลายคนสับสนไงเพราะว่า
อืม
ของเก่าเรากำหนดไว้ว่ามีวันที่
มี ใช่ใช่ใช่
25นะแต่ไอ้ของใหม่เนี่ยเดือนมกราเนี่ยนะครับเราจะมีงานวันที่
ค่ะ
26 27มกราคม
ค่ะ
นะอย่าจำสับสน
ค่ะแต่วันตรุษจีนนี่คือ21
นะครับ
22นะ
ให้ไหว้เจ้าที่บ้านก่อนก็ได้นะพอไหว้เจ้าเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยบ่ายๆก็เดินทางไปบ้านภูเขา
อืม ค่ะ
กลางคืนก็ฝึกวิชา
ค่ะ
นี่ปีนี้เลิกดีนะต้องตีหนึ่ง ปกติเราจะไหว้เที่ยงคืนนะแต่ว่าปีนี้เที่ยงคืนไม่ค่อยดี
ค่ะ อ่ะตีหนึ่งละกันยังไงก็เดี๋ยวเทปหน้านะคะเทปถัดไปเนี่ยมาคุยกันว่าช่วงตรุษจีนเราควรจะทำเคล็ดอะไรกันบ้างนะคะอ่ะวันนี้
ทำอะไรบ้าง นะก็จะได้ปรับปรุงแล้วท่านอาจารย์ก็ฝากเคสปีใหม่มาเพราะว่าหลายๆคนไปเจอป๋าในวันปีใหม่เนี่ยก็ถามว่าจะต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวคุยกันเทปหน้าเลยทีเดียวนะคะอ่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ